สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศูนย์การศึกษาเพื่อการพัฒนามนุษย์และองค์การครับ วันนี้ทางศูนย์มาแนะนำหนังสือมาตรวิทยาเครื่องมือแพทย์ เรื่องการวัดและการสอบเทียบเครื่องตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ นี่คือลักษณะปกด้านหน้าของหนังสือครับ ถัดไปครับเป็นลักษณะของปกหลังครับ ส่วนเนื้อหาที่บรรจุอยู่ในหนังสือเล่มนี้ครับ ประกอบไปด้วยบทที่ 1 กล่าวถึงเรื่องประวัติความเป็นมา บทที่ 2 กล่าวถึงทฤษฎีพื้นฐาน บทที่ 3 นำเสนอเรื่องเครื่องตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ เครื่องมือมาตรฐาน วิธีการวัดและมาตรฐาน บทที่ 4 กล่าวถึงเรื่องของการสอบเทียบเครื่องตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ บทที่ 5 กล่าวถึงเรื่องของการประมาณค่าความไม่แน่นอน และการรายงานผล บทที่ 6 นำเสนอการควบคุมคุณภาพ และบทสุดท้ายครับบทที่ 7 ครับ กล่าวถึงเรื่องของการประกันคุณภาพ นี่คือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ ที่บรรจุอยู่ในหนังสือมาตรวิทยาเครื่องมือแพทย์ เรื่องการวัดและการสอบเทียบเครื่องตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ หากท่านใดสนใจหนังสือเล่มนี้นะครับ ติดต่อมาได้ที่ศูนย์การศึกษาเพื่อการพัฒนามนุษย์และองค์การ เบอร์โทรศัพท์ 096 775 5902 096 775 5902 พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า